3 เคล็ดลับ ที่ควรรู้เมื่อยางเกิดอาการใบร่วง อันแรกค่ะ เราควรจะดูว่า ในช่วงนี้ฝนตกหนักและก็ตกติดต่อกันหลายๆวันทำให้ใบยางร่วงลงมาพอไปดูที่ใบใบก็เป็นสีเขียวเข้ม แต่ทำไมยางถึงร่วงได้ และก็ร่วงเกิดจากอะไร นี่แหละค่ะครูพิศมัยมี3เคล็ดลับที่จะมาบอกเราค่ะ อันแรกคือเมื่อฝนตกติดต่อกันหลายวัน และใบยางร่วงมานะคะ เราไปดูค่ะ ไปดูที่แผ่นใบ เราหยิบใบขึ้นมาดูค่ะว่าหมุนดูซะก่อน ถ้าก้านใบย่อยหลุดไปเนี่ยดูที่ก้านใบ ก้านใบเขาเป็นรอยช้ำหรือเปล่า ถ้าเป็นรอยช้ำก็เกิดจากเชื้อไฟทอปธอราที่เข้าไปทำลายใบยางและก็ทำให้ใบยาง ร่วงหล่นลงมา อันนี้สำหรับยางใหญ่นะคะ ถ้าเป็นยางเล็กที่เริ่มปลูกใหม่ เราจะเห็นว่าตามลำต้นหรือตรงยอดเขาจะเป็นรอยเน่า มีวิธีการแก้ไขค่ะ ก็คือเราไปตัดส่วนของต้นออกต่ำกว่า รอยที่รอยช้ำหรือว่ารอยเน่าประมาณ5เซนติเมตรเพื่อหยุดยั้งไม่ให้เชื้อโรคลุกลามลงมาข้างล่างได้ค่ะ อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็สำหรับเป็นสวนยางใหญ่ที่เปิดเกรดแล้ว เห็นใบยางร่วงหล่นลงมา ไปดูที่ใบ เราดูซิว่าตรงก้านใบเป็นรอยช้ำหรือเปล่า แต่แรกๆเขาจะเป็นรอยช้ำอยู่พอตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นสีดำอันนั้นแหละค่ะเกิดจากโรคไฟทอปธอราค่ะ สังเกตดูแผ่นใบจะเขียวเข้มนะคะ ไม่เป็นอะไร อันนี้เป็นงานวิจัยของผอ.อารมณ์โรจน์สุจิตที่อยู่ศูนย์วิจัยยางสุราษฎร์ธานีค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคก็ได้มีการวิจัยเลยว่าการที่ใบยางร่วงเนี่ยเกิดจากสาเหตุจากที่เชื้อเขาไปทำลายท่อน้ำ ที่อยู่ตรงก้านใบค่ะ ก็ทำให้ใบหลุดร่วงลงมา และทีนี้พอเกิดมาแล้วจะทำอย่างไรดี เพราะว่าพอไปกรีดผลผลิตยางก็ลดลง ให้เราสังเกตดูค่ะว่าถ้าร่วงหล่นเกิน 50% ให้เราหยุดกรีดไปค่ะ อย่าไปกรีดเขาเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงยางเขาจะต้องเก็บ อาหารทั้งปวงที่อยู่ในต้นยางเพื่อใช้ในการซ่อมแซม คือใช้บำรุงให้เกิดการสร้างใบยางขึ้นมาใหม่ค่ะ พอสร้าง ใบยางขึ้นมาใหม่ เราก็จะสามารถที่จะเข้าไปกรีดยางและให้ผลผลิตยางได้ค่ะ วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือใบยางร่วง อันที่2ดูพันยาง ถ้าเป็นยาง 1,600 จะอ่อนแอกับโรคไฟทอปธอราค่ะ ก็จะทำให้เกิดการร่วง หล่นเยอะค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีการหนึ่งที่จะยับยั้งความเสียหายได้ค่ะ อันที่2ก็คือ ถ้าเกิดความเสียหายแล้วทำยังไงดี ถ้าเป็นยางที่เปิดกรีดเป็นใบยางร่วงแบบนี้นะคะ ข้อควรระวังคือเราจะต้องดูที่หน้ายางของเรา เขาจะเริ่มระบาดเพราะว่าเวลาฝนตกมาจะชะล้างพวกเชื้อราต่างๆโรคไฟทอปธอราค่ะลงมาที่หน้ายาง ก็จะทำให้เกิดโรคเส้นดำค่ะทำให้ หน้ายางเริ่มเป็นขีดขีดสีดำๆและหลังจากนั้นเปลือกก็จะเน่าแล้วก็ยุบไปนี่ค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ เมื่อเห็นใบยางร่วงและอย่านอนใจให้ใช้สาร อย่างเช่นพวกสารเมทาเล็กซิลสารฟอสเอสทิลอลูมิเนียมหรืออาร์เอทค่ะเอามาผสมน้ำแล้วก็มาทาที่ต้นยางหรือฉีดพ่นก็ได้ค่ะอัตราการใช้ก็คือใช้สาร 20 กรัมต่อน้ำ1 ลิตรค่ะหรือว่าดูที่ฉลากได้เลยนะคะว่าเขาให้ใช้ขนาดไหนเรามาฉีดพ่นอันนี้ก็จะช่วยสามารถที่จะลดความเสียหายได้และฉีดพ่นเมื่อไหร่ก็คือหลังจากที่เราเก็บผลผลิตน้ำยางออกไปแล้วก็มาทาหรือฉีดพ่นได้และวันต่อไปแล้วก็สามารถจะ มากรีดยางได้ตามปกติค่ะและใช้นานเท่าไหร่ถึงจะทำให้เชื้อโรคนี้ตายได้หรือว่าป้องกันได้ก็คือใช้ติดต่อกัน4 ครั้งห่างกันทุก7 วันนะคะ เราก็มาฉีดพ่นหรือว่าทาสาร ติดต่อกัน4 ครั้งค่ะก็จะสามารถที่จะควบคุมเชื้อนี้ได้ค่ะ อันที่3คือต้นยางที่เป็นโรคเกี่ยวกับพวกไฟทอปธอราใบยางร่วงหรือว่าเป็นเข้ามาทำลายที่หน้ายางอันนี้จะทำให้ต้นยางโทรมได้เราจะต้องใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะโดยที่ถ้าเป็นปุ๋ยยางเล็กนะคะถ้ายางเล็กก็จะแยกเป็นเขตแห้งแล้งกับเขตชุ่มชื้นที่ฝนตกตีถ้าเขตชุ่มชื้นฝนตกตีก็ใช้สูตร 28 20 ถ้าเป็นเขตแห้งแล้งก็ใช้สูตร 20 10 17 ค่ะอันนี้ก็จะช่วยได้และถ้าเป็นยางใหญ่ก็ใช้สูตร 30 58 จะต้องรีบบำรุงต้นยางให้เขาแข็งแรงแล้วก็เพื่อจะสร้างใบพอสร้างจะเป็นสังเคราะห์อาหารแล้วก็ได้อาหารมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำยางทำให้เราได้ผลผลิตน้ำยางมากค่ะสามเคล็ดลับตรงนี้ค่ะจะช่วยให้เราสามารถที่จะ ฟื้นฟูต้นยางเราที่เกิดจากโรคใบร่วงไฟทอปธอราได้ค่ะใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้รายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มเป็นคอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากอยากจะนำเอาทั้งประสบการณ์ทั้งจากการทำงานและจากการทำสวนยางเองมาช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางให้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้กับครูพิศมัยมาเรียนรู้กันด้วยกันค่ะครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ10 คนแรกที่เข้ามาเรียนรู้นะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะแต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพงอย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะมุ่งหน้าดีกว่าหาความรู้ที่ถูกต้องแล้วรีบสร้างรายได้ค่ะ